น่าเจอไปพร้อมกันเนี่ยแต่วันนี้กัน
เออ เดี๋ยวเราไปอยู่ด้วยกันอ่ะ
เนาะ
เดี๋ยวไปด้วยกันนี่แหละ การหนาวเกิดมาเป็นพี่น้องกันอยู่
สไลด์ตายคุณสลัดไปเลยนะ ใช่นะ อืมว่ากัน
เจ้าของหมดเลยก่อนเลย
มันหลินนะ เชื่อไปเอง
แต่ละรอแล้ว
ปัญจขันธานุปขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขารขันโตวิญญาณขันโตตถาขัน โลภขันโตยังกิจโลปังอาทิตานาคตปัจจุปันนังอาจตวะปะหิตวะโอลาลิกังวะสุโกมังวะหินังวะปะเนตังวะ วาสันเตกวาตเตกตังอภิสัญโยเอโตอภิสังเกเปโตอายมุจจติโลภขันโต
นะครับก็ พิธีการตั้ง ฌาปนกิจก็เรียบร้อยนะครับทางเจ้าภาพก็ขอขอบคุณกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับที่สละเวลาอันมีค่าของท่านมาในงานฌาปนกิจศพของพ่อจำรัสในวันนี้นะครับถ้าท่านจะเดินทาง ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านทุกคนนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ ลูกพ่อจำรัดเนอะ ลูกของพ่อจำรัดนะครับ ลูกหลานเอาลูกคุณไปด้วยนะครับ